เงินเฟ้ออย่างที่เมื่อกี้คุณกีตาร์เล่าไปนะครับว่าก็เริ่มดูมีสัญญาณแบบดูเหมือนจะขึ้นไม่ขึ้นจะขึ้นไม่ขึ้นหรือเปล่าอย่างเงี้ยจริงๆแล้วพอเราไปดูอะครับก็คือเราอาจจะเห็นตัวเลขส่งออกของประเทศ emerging market หลายๆประเทศในช่วง Q1 อะครับที่มีการเติบโตค่อนข้างดีมาก ส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็คือการ front load นะครับก็คือรีบเร่งการส่งออกก่อนที่จะโดนภาษีนะครับแล้วก็ ล่าสุดที่ดูตัวเลข inflation เนี่ยมันก็ดูทรงๆเป็นตาม street ไปนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็เพราะว่าผู้ประกอบการเองหลายๆเจ้าเนี่ยก่อนหน้านี้เคยออกมาพูดว่าจะขึ้นราคาสินค้าถ้าสมมติมีการเก็บ tariff จริงๆเนี่ยแต่พอดูจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนกับผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็ยังคง absorb ตัวราคาสินค้าที่เพิ่มขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินถ้ามันเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยเงินเฟ้อมันก็อาจจะอยู่ประมาณเลเวลประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้า look forward ไปสักประมาณอีกเดือน 2 เดือนเนี่ยช่วงนี้มันเป็นช่วง summer ของอเมริกานะครับก็ส่วนใหญ่แล้วช่วง summer เนี่ย inflation มันก็อาจจะปรับตัวขึ้นได้นะครับก็อาจจะเป็น short term ละกันว่าแบบช่วงนี้อาจจะมี inflation ปรับขึ้นได้แต่ long term เนี่ยถ้าเราไปดู survey อย่างเช่น inflation expectation ที่สำรวจโดย U Michigan เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ tariff มันดูดีขึ้นอย่างเช่นอย่างที่ยุโรปญี่ปุ่นเนี่ยสามารถ agree ได้ที่จะจ่าย 15%จากก่อนหน้านี้เขาจ่ายกว่านี้เยอะเนี่ย ก็คิดว่า inflation เนี่ยน่าจะอยู่เลเวลประมาณนี้แหละครับถ้าจะเด้งตัวสูงๆไปเนี่ยคิดว่าโอกาสน่าจะค่อนข้างจำกัดครับผม